คำว่าก่อนตายฉันต้องได้มางานของ CAD ครั้งหนึ่งงานลอยโคมครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ยินจากลูกค้า บอกว่าเขาจะต้อง ใส่ใน bucket list ของเขาที่ฉันต้องมาทำงานกันเป็นทีม เอาปัญหามาคุยกัน ร่วมกันแก้ไขปัญหาว่ากันเถอะความตั้งใจของ CAD ก็คือเผยแพร่วัฒนธรรมซึ่งเรารักในงานที่เราทำเพื่อส่งต่อความสุข ทุกอย่างนั่นแหละให้กับลูกค้าของเรา ชื่อรุ่งโรจน์ กันธลีนะครับบริษัททัวร์ครับ Top Destination ได้รับการติดต่อจาก ทางทีมของ CAD นะครับในปี 18 หลังจากนั้นก็ได้ นัดมาคุยกัน แล้วก็พูดคุยกันในเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เขากำลังจะจัดก็เลย เข้าใจว่าสิ่งนี้คือเขาต้องการ ถ่ายทอด ทำงานเกี่ยวกับงานวัฒนธรรม จุดน่าสนใจก็คือการ ลอยโคม ที่ลูกค้า จะมีภาพอยู่ในหัวเขาอยู่แล้วว่างานลอยโคมที่เกิดขึ้นกับเชียงใหม่เนี่ย เป็นทั้งวัฒนธรรมและกิจกรรมที่น่าสนใจที่ลูกค้าที่สนใจที่จะมาเที่ยวกันทุกๆปีอยู่แล้วความยากก็คือเราต้องเอา ภาพจำอีกตรงนั้นน่ะแล้วก็มาขยายให้ลูกค้าดูว่า สิ่งที่เราจะขายอ่ะในครั้งนี้วันนี้ปีนี้ มันเป็นยังไงแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดการขาย ปีแรกไม่เยอะครับเพราะเริ่มต้นด้วยกันกับทาง CAD ใหม่ๆนะครับก็ประมาณ 200-300 ท่านเป็นชาวต่างชาติครับส่วนใหญ่มาจากยุโรปและฝั่งอเมริกา ลูกค้าส่วนใหญ่ต่างชาติรู้จักก่อนหน้านั้นนะครับรู้จักลอยโคมอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ โด่งดัง มากอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆว่างั้นเถอะที่รู้จัก เริ่มขายตั้งแต่ต้นปีเลย ใช่ก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขาวางแผนล่วงหน้า จองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินอะไรล่วงหน้าแล้วก็ซื้อตั๋ววางแผนการจัดการของการท่องเที่ยว ของเขาเองอ่ะ ล่วงหน้าเขาเลยต้องซื้อทุกอย่างเตรียมการล่วงหน้าทุกอย่างไว้ก่อนผมจะรับผิดชอบในส่วนของเชียงใหม่นะครับ4 วัน 5 วัน หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปให้ทางกรุงเทพหรือภูเก็ตแล้วแต่ ลูกค้าที่จะเลือกของแพ็กเกจของเขาเองส่วนใหญ่จะมา ประมาณ10 วันถึง15 วันแล้วแต่ว่าเขาหยุดงานลางานกันได้ขนาดไหน ก็จะมาทางเหนือกรุงเทพแน่นอนอยู่แล้วอาจจะลงไปทางใต้เพื่อสัมผัสทะเล ที่สวยงามของบ้านเรา อาจจะมีท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งบ้านเราโดดเด่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น National Park กับ กิจกรรมเกี่ยวกับ Adventure ต่างๆ ที่บ้านเรามีเยอะครับ ส่วนใหญ่จะเลือก เข้ามาชมในวันคืนวันแรก เชียงใหม่เขาจะเรียกว่า กระทงเล็ก ส่วนคืนที่2เขาก็จะไปเดินเที่ยวใน ริมแม่น้ำปิง ซึ่งมีกิจกรรมของทางเมืองและเทศบาลเขาจัดไว้เพื่อชมขบวนพาเหรด ในตัวเมืองแถวถนนท่าแพนั่นแหละครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าลูกค้าน่าจะใช้เงินต่อวันประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อคนต่อวัน ในการท่องเที่ยว ในเมืองไทยเนี่ยแหละครับใช่ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหาร กิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ 4,000 ถึง 5,000 บาท
อย่าง CAD เนี่ยพาคนมาประมาณหมื่นกว่าคนต่อวัน
ใช่ครับ
ก็ 4,000 เนี่ยคูณเข้าไป
ใช่ ตึ๊ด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 
ตกเลขก่อน
ตกเลข ผมมาสัมผัสกับลูกค้าตั้งแต่งานขายว่างั้นเถอะติดต่อลูกค้าคุยให้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับลูกค้า ทั้งส่งอีเมลหรือว่ารับโทรศัพท์หรือว่าช่องทางอื่นๆที่สามารถติดต่อกันได้นะครับก็จะตอบคำถามลูกค้าทุกๆคำถามที่ลูกค้า อยากทราบ ผมก็จะมองเห็นว่าแต่ละคนที่เขาเดินออกมาไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัวหรือว่าแม่ลูกอะไรก็แล้วแต่เขาก็เดินกลับบ้านออกไปด้วยรอยยิ้ม เหมือนเราทำบางสิ่งบางอย่างที่เขา ให้เขามีความสุขอย่างเงี้ยครับ
And tonight, may the moon bring
เขามีภาพอยู่แล้วใน ไม่ว่าเขาจะได้รับข่าวสารว่าเชียงใหม่มีงานลอยโคมเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูจากสื่อหรือว่าฟังจากเพื่อนที่เคยมาแล้ว เขาก็อยากจะมาประสบ มา เห็นกับตาด้วยตัวของตัวเองเราก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการลอยโคมยังไงให้ปลอดภัยให้เขาเรียนรู้มาก่อนที่จะมาเจอเหตุการณ์จริง เหมือนซ้อมมากัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
Night. Tonight we all join.
เราก็จะมีในเรื่องของแผนการตลาดนะเนื่องด้วยจาก product ของเราอ่ะมันขายตัวเองได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าความสวยความ unique ความ วัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่สามารถ หาได้ที่ไหนหรือจังหวัดไหน ที่เหมือนอาจจะคล้ายอาจจะไม่มีกลิ่นของเชียงใหม่ที่มัน มากมากอย่างนี้ ในส่วนของการขายเราก็เตรียมในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรเป็นเทคนิคการตลาดผมว่าทั่วไป ทุกเจ้าหรือว่าทุก คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขาวางแผนไว้อยู่แล้วแหละ ส่วนเราก็จะมีพวก early bird เนาะพวกซื้อก่อนหรือว่าวางแผนล่วงหน้าก่อนก็อาจจะได้ ส่วนลด ที่มากขึ้นทุกๆปีจะมีพัฒนาการของเขา จากปีแรกที่มีปัญหาเรื่องการจัดการปีต่อๆไปก็ปัญหาก็น้อยลงน้อยลงเนื่องจากเราเอาปัญหาของปีก่อนๆเข้ามาในการ พัฒนา หรือว่าอุดรอยรั่วอีกตรงนั้น ให้มันน้อยมากที่สุด น่าจะอยู่ราวๆที่ 2,000 กว่าคนตอบอีเมล ตอบคำถามลูกค้า ส่วนข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทำ สื่อสารกับลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็น Channel ต่างๆในของโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ให้ข้อมูลลูกค้าที่ครบถ้วนชัดเจนเคลียร์ วัฒนธรรมมันเนาะมันสามารถหาได้เฉพาะ แหล่งนั้นๆซึ่งอาจจะไม่เหมือนวัฒนธรรมที่อื่นๆลูกค้าที่มาเที่ยวบ้านเราก็คือเขาอยาก ต้องการมาดูสิ่งนี้ต้องการมาสัมผัสสิ่งนี้ ซึ่งหา ไม่ได้จากที่อื่น คือมันไม่ใช่เฉพาะทีม CAD อย่างเดียวที่ทำงาน นี้แล้วเกิดมันจะมีพ่อครูแม่ครู นักร้องนักดนตรี แล้วก็อาหารเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับ ผมมั่นใจว่าในอนาคตก็ ลูกค้าที่มาเข้าร่วมงานก็จะเยอะขึ้น เขา จะได้เห็นแล้วก็ สืบต่อ เล่าต่อคนที่มาแล้วเขาจะได้เล่าต่อ ให้กับเพื่อนของเขาหรือว่า ญาติของเขาให้มาเที่ยวต่อ น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับตราบใดที่การจัดการที่ดีเนาะ แล้วก็ ชูในเรื่องของวัฒนธรรมการบริการลูกค้า ความจริงใจกับลูกค้าที่เราตอบกับลูกค้าไป อาจจะเป็นประตูด่านแรก ที่สร้างความประทับใจ
High up, rivers reflect.
2,000 คนนี่หมายถึง เฉพาะที่ซื้อตั๋วมากับผมนะ แต่ในส่วนของเรื่องการก็เหมือนเขาซื้อ Joy Activity ในเย็นวันนั้น หลังจากนั้นคือเขาก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็น FIT นะครับเขาก็จะเลือกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นๆของเขาเอง อาจจะไปซื้อทัวร์จอย ที่ตลาด ท่าแพ หรือว่าจะไปกินขนมครกที่ตลาดผู้ดูเชียงใหม่ อันนี้คือ ฟรี เพราะว่า ธรรมชาติของลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเขาจะชอบเที่ยวเอง บริหารจัดการเวลา หรือว่าจองโรงแรมด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เงินจะสะพัดช่วงนั้นนะครับด้วยเนื่องจากมันเป็นพฤศจิกาจะเป็นฤดูท่องเที่ยวของเชียงใหม่อยู่แล้ว ต่อเนื่องจนไปถึง เดือนธันวาคม แน่นอน เงินสะพัดในช่วงระยะเวลานั้นอยู่แล้วครับ กับจำนวนคนที่ มากขึ้นเป็นพิเศษในช่วงของ เทศกาล ลอยโคม และก็ลอยกระทง
Tonight, may
การทำงานกับ CAD นะครับก็ มีทั้ง ความอบอุ่น มีไม่ใช่แค่เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นครอบครัว เราสามารถพูดคุยกัน แก้ไขปัญหานั่นนี่นู่น ความตั้งใจของ CAD ก็คือ เผยแพร่วัฒนธรรม ซึ่งเรารักในงานที่เราทำ เนาะ แล้วก็ เพื่อส่งต่อความสุข ทุกอย่างนั่นแหละให้กับลูกค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นแค่หนึ่งคืนที่เขามาสัมผัสกับเรา อะไรก็แล้วแต่ ทำให้เขามีรอยยิ้ม กลับบ้าน มีความสุข ทีมของเราครอบครัวของเราก็ มีหัวใจพองโต กับรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยม บ้านของเรา
Bring us true love.
ทุกๆ detail ทุกๆขั้นตอนการเลือกสรร การวางแผนการทำงานเราเลือกเราคัด สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราแล้ว ผมภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมและครอบครัวของ CAD เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งทอดสิ่งนี้แล้วก็เผยแพร่สิ่งนี้ให้กับลูกค้าชาวต่างชาติและคนไทยด้วย คำว่าก่อนตายฉันต้องได้มางานของ CAD ครั้งหนึ่งงานลอยโคมครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ยินจากลูกค้า เลย เพราะว่าเขา บอกว่าเขาจะต้อง ใส่ใน bucket list ของเขาที่ฉันต้องมาก่อนที่เขาจะ อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าคู่รัก อาจจะมาในงานของเราเพื่อขอแต่งงาน
Love will last forever.
ก็จะมีลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะแอบคุยหลังห้องหลังแชทกับผมนะครับว่า ฉันจะมาเซอร์ไพรส์แฟนฉันเพื่อขอแต่งงานในงานนี้คุณช่วยจัดทำ สถานที่สักมุมหนึ่งหน่อยได้ไหมหรือว่าจัดหาช่างภาพให้ฉันหน่อยได้ไหมเพื่อที่จะขอแฟนแต่งงานในวันนั้น โดยการที่แอบคุยกับเราแล้วก็ จัดการเรื่องช่างภาพหรือว่าหลังบ้านอะไรให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ทุกๆปีเป็นอย่างนี้ปีนี้ก็มีอีกผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 20-30 คู่ที่จะมาขอแต่งงานในงานของเราปีนี้
It brings us together, shines bright on like Krathong light.
Shines bright on like Krathong light.
Shines bright on like Krathong light.